บอกให้เข้าตานี้โอ้ไปเข้าให้เขา
เข้าตอนนี้เหมือนกัน มันเข้าตอนนั้นก็ได้เหมือนกัน
มันก็กินตอนนี้นะ
ฮะ
พี่เข้ากินตอนนี้
มันกินตอนนี้
ก็ผมไม่นี่ไง
มันก็แดกหลอก
พี่ก็เอาฮอตเลี้ยวสองจำฮอตพี่ไม่ได้เหรอ
ไม่ใช่ก็เลี้ยวสองตัวนี้กินกลับไงก็บอกอยู่เนี่ย
อะไร
เออทำอะไร
บอกตั้งแต่แรกแล้ว
กินปะ
ต้มฮอต ต้มแล้ว ทำไมคิดไม่ออกว่าแค่ต้มฮอตแค่เนี้ย
มันเอาไม่อยู่ มันเอาตัวนี้ไม่อยู่ที่คิดเนี่ยไอ้เหี้ยกูต้มเสร็จมันเดินนี่ไง
มันก็แค่เสมอ มันได้แค่เสมอเหรอ
ใช่ มันคิดไม่ได้
ได้อยู่
ฮะ
ไม่อยู่
มันไม่อยู่ที่คิดเนี่ยใช่
ตัวนั้นข้ามมาแล้ว
เอาลองเดียว
ไม่อยู่ไม่อยู่
ไม่อยู่เนี่ยเห็นป่ะ
อ่ะ เดินไปต้ม
เฮ้ยไม่ได้ต้อง
เดี๋ยว ไปมานี่
มันนี่แล้วคุมนี่นะ ทันไหมวะ
อัน
อ่ะ
มันมีโอกาสฟรี
แล้วก็มาจับกินผมทำไมวะ
เอาไอ้เหี้ยไปกินมันทำไมอ่ะ
แต่คิดทำไมอ่ะ บอกมันไล่
กะให้เขาหนี กะให้เขาหนี
เอ้า
เฮ้ย
หมากชนะเล่นเสมอ
โว้ยเอ้ย
มันชนะเหรอวะ